สวัสดีครับ วัชรินทร์รถไถมือสองครับ เช้าเช้าเสิร์ฟกาแฟอีกสักหนึ่งคันนะครับผม รุ่น L4018SP นะครับผม ตัวนี้นะครับ รถปี 2565 ครับ ชั่วโมงการใช้งานแค่ 1,000 ชั่วโมงครับผม มาเราเข้ามาดูรอบคันก่อนนะครับ นี่เป็นใบดันนะครับผม เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูเครื่องนะครับ ห้องเครื่องดูสีรถนะครับผม สวยมากครับผม ตามคอนเซปต์เราครับ ล้างใหม่ใช้ได้เลยนะครับ รถเราเป็นรถเดิมๆนะครับ ไม่ทำสีไม่มีกอไม้นะครับผม เราเอามายังไงก็ เนี่ยครับ พอล้างใหม่ใช้ได้เลยครับคอนเซปต์เราครับ เราก็ล้างให้ลูกค้านะครับ แล้วลูกค้าก็เอาไปใช้งานได้เลยนะครับ เพราะว่าเราทุกคันที่ออกมาจากวัชรินทร์นะครับ เราจะลองขับดูก่อน อยากได้ตัวไหนเราก็จะประมูลนะครับ ถ้าเกิดเราขับไม่ดีเราก็ไม่เอาอะครับ มาครับเข้ามาดูใกล้ๆ ดูล้อครับ 90% ได้ครับคันนี้นะครับ มาครับ มารอบคันเนาะครับผม นี่ครับผม คือรถเราอะครับรอยชนรอยอะไรให้มาติเอาเลยครับผม แต่เราล้างให้แน่นอน ล้างให้เช็คทุกจุดนะครับดูมันมาดูใบผานนะครับผานหลัง เนี่ยครับเอากันจริงๆ <laughs> ใช้งานน้อยมากๆนะครับคนไร่คนสวนรู้อยู่แล้วแหละ ผมว่าเนาะคนทำนาเนี่ย ดูออกนะครับ ว่ารถใช้งานหนักไม่ใช้งานหนักนะครับ เนี่ยครับ ผานยัง <laughs> เอาจริง ๆ คือเขาเรียกว่าอะไรอะเก่าเก็บหรือเปล่า <laughs> ครับผมมาครับเข้ามาดูของวัชรินทร์ได้นะครับ ดูสีรถนะครับ ผมก็ล้างนะครับ เมื่อวานนี้ แต่แสงหมดก็เลยไม่ได้รีวิว เอามารีวิวตอนเช้าเนี่ยครับเดี๋ยวเข้ามาดูข้างในครับ เนี่ยครับ ยังใหม่อยู่เลยนะครับ กล่องนะครับ มาเข้ามาดูเครื่องกัน นี่ครับนี่ครับสวยเนี่ยครับแบตยังเป็นแบตเดิมมาจากบริษัทอยู่เลยนะครับ เนี่ยครับก็มีรอยขีดข่วนนิดหน่อยนะครับ เราขายตามสภาพจริงๆครับ แต่ว่าไม่มีแต่งเติมสีหรอกครับ ไม่มีกอใหม่ได้มาจากร้านประมูลยังไงก็เหมือนเดิมครับ เราก็เอาไปให้ลูกค้าเลยนะครับ มาครับ มาดูกันเปิดราคากันนะครับ ตัวนี้นะครับ ราคาผมเปิดอยู่ที่ 449,000 บาทนะครับ 449,000 บาทนะครับ ตัวนี้มีใบดันนะครับ ใบดันหน้า ตะแกรงหน้าแล้วก็ผานพวนนะครับ สนใจนะครับ โทรมาได้ที่นะครับ 0962570424 ไลน์ก็เบอร์เดียวกันครับ 0962570424 เบอร์หรือเบอร์โทรผมนะครับ 0818533409 TikTok นะครับ @watcharin3110s นะครับ @watcharin3110s นะครับ หรือช่อง YouTube นะครับ วัชรินทร์รถไถมือ2 ขายรถไถมือ2นะครับ มีคนบอกว่าทำไมไม่บอกบอกที่ตั้งร้านหน่อย มีลูกค้าทักเข้ามาบอกว่า หนองบัวโคกมันอยู่ตรงไหน บางคนไม่รู้ผมเข้าใจว่าแยกหนองบัวโคกเป็นแยกใหญ่เนาะ ร้านเราตั้งอยู่ที่นะครับ บ้านหนองยายบุตรนะครับ ออกมาจากหนองบัวโคกนะครับ ไปคำปิงนะครับ 5 กิโลเมตรอยู่ซ้ายมือนะครับอำเภอบำเหน็จนรงค์จังหวัดชัยภูมินะครับ หลายคนบอกว่าไม่รู้จัก ผมด้วยความเข้าใจของเราเนาะเราคนขับรถเนาะเราก็จะว่าใครก็รู้จักแยกหนองบัวโคกครับ รู้ที่อยู่นะครับ เข้ามาชมกันได้ครับ เปิดทุกวันนะครับผมครับผมสนใจเข้ามาได้เลยครับ สวัสดีครับ